ประกาศสำนักพระราชวัง โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินเดีย ในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเครื่องอิสริยาภรณ์ปัทมภูษัณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐอินเดีย ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ในฐานะที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ในด้านวรรณกรรม และการศึกษา อันเป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งแก่ประเทศและประชาชน ทั้งนี้มีผู้ได้รับเครื่องอิสริยาภรณ์ปัทมภูษัณ จำนวน เจ็ด คน โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นชาวต่างประเทศเพียงพระองค์เดียว ที่ทรงได้รับเครื่องอิสริยาภรณ์ดังกล่าว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สามสองสาม เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สามหนึ่งหก เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา ห้านาฬิกายี่สิบห้านาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ